รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
พระเครื่อง คือสัญลักษณ์ตัวแทนของเกจิอาจารย์ซึ่งละสังขารไปแล้ว ทุกวันนี้ถูกกำหนดมูลค่าอย่างไร้กฎเกณฑ์แห่งพระพุทธศาสนา รายการมรดกพระเครื่องณสยาม จุดกำเนิดเริ่มต้นของการศึกษาและสะสมอย่างถูกต้อง ผมอาจารย์ทองไพเย็นนำเสนอด้วยจิตคารวะ
พระเครื่อง พุทธคุณไม่สำแดงถ้าขาดความศรัทธา พระเครื่องมรดกณสยามวันนี้ครับนำเสนอเรื่องราวของหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะครับผม อาจารย์เอกมหามงคลก็จะนำเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับทั้งเรื่องของอิทธิปาฏิหาริย์ของหลวงพ่อเอียกิติโกนะครับซึ่ง ถ้าถามว่าส่วนตัวผมเนี่ยมีความสัมพันธ์อะไรกับท่านไหมเป็นลูกศิษย์ครับก็คือในสมัยตั้งแต่ยังอายุน้อยๆเป็นเด็กน้อย 6 7 8 ขวบมาอยู่ที่วัดแล้วส่วนคุณแม่เนี่ยเป็นลูกศิษย์ที่อยู่ที่วัดตั้งแต่ปี 2500 ก็จะมีเรื่องราวนะครับที่จะมาถ่ายทอดเล่าให้สู่ทุกคนฟังในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับวัตถุมงคลต่างๆสร้างมาอย่างไรมีความเป็นมาอย่างไรปัจจุบันวันนี้หลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านเป็นที่รู้จักนะครับผมของนะครับผม คนที่นะครับผมสะสมพระเครื่องนะครับแล้วก็ในส่วนของวัตถุมงคลเนี่ย มีราคาสะสมที่สูงขึ้นนะครับพูดง่ายๆว่าสูงขึ้นจนน่าตกใจนะแต่ส่วนเรื่องของศรัทธาและคุณค่าเรามองตรงนี้นะครับเป็นสิ่งที่เราเนี่ยในฐานะที่เราเป็นศิษย์เนี่ยเราจะมีความศรัทธาในองค์หลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะครับความเป็นมาเป็นไปของท่านเป็นอย่างไรเมื่อก่อน 2500 เนี่ยทุกท่านก็จะทราบดีว่าหลวงพ่อเอียกิติโกเนี่ย เป็นศิษยานุศิษย์ในสายของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับได้เรียนวิชากับหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าเป็นศิษย์ในชุดท้ายๆนะครับผมที่ได้เรียนวิชาต่างๆและสำเร็จ อิทธิคุณในวิชาอาคมต่างๆแสดงฤทธิ์ได้ นะครับเป็นที่นับถือของประชาชนทั่วทั้งประเทศในสมัยที่หลวงพ่อเอียยังอยู่นั้นเนี่ยครอบครัวผมได้เข้าไปเกี่ยวเนื่องในเรื่องของคุณแม่ของผมนะครับได้ไปเป็นคนป่วย ซึ่งหลวงพ่อจะรักษาคนที่ไปรักษากับท่านมีประเภทไหนบ้างอย่างแรกก็คือนะครับผม คนบ้าวิกลจริตนะครับอย่างที่สองถูกคนไสยมนต์ดำนะครับผมอย่างที่สามเจ็บป่วยตามธรรมชาติหลวงพ่อก็จะรักษาด้วย น้ำมนต์นะครับผม ยาสมุนไพรนะครับมาตั้งแต่ก่อน 2,500 นะครับคิดเอาแล้วกันว่าการเดินทางสมัยก่อนเนี่ยกว่าจะไปวัดบ้านด่านได้เนี่ยต้องนั่งรถต่อรถไฟนะครับแล้วถึงจะต่อรถออกไปอีกทีหนึ่งวัดบ้านด่านชื่อเต็มๆก็คือวัดบ้านด่านศรัทธาอุดมนะครับอยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรีอำเภอประจันตคามนะครับ ตอนนี้ปัจจุบันวันนี้ถนนทุกสายก็มุ่งสู่วัดบ้านด่านด้วยศรัทธาในองค์หลวงพ่อเอีย ผมเชื่ออย่างหนึ่งเหลือเกินลึกๆว่าดวงจิตของหลวงพ่อนี่ก็ยังคงสถิตนะครับอยู่ณวัดบ้านด่านนะครับใครบอกกล่าวสิ่งใดทุกข์ร้อนสิ่งใดนะครับ ไปจุดธูปบอกกล่าวท่านที่นั่นก็จะสมความปรารถนาไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานนะครับเรื่องสุขภาพนะครับทุกวันนี้ศิษย์ที่เคยพบท่านหรือเป็นลูกศิษย์ในสมัยที่หลวงพ่อยังอยู่ก็แวะเวียนไปกราบไหว้ท่านทำการสักการะท่านนะครับส่วนมรดกที่เป็นพระเครื่องนะครับของท่านเนี่ยก็จะเริ่มตั้งแต่นะครับตำนานของวัดเนี่ยก็จะเริ่มตั้งแต่เหรียญอุปชานะครับสำหรับเหรียญอุปชาก็จะมีหน้าตาอย่างนี้ฮะเป็นเหรียญเล็กนะครับหลวงพ่อเป็นพระอุปชาครับก็จะมีเหรียญเล็กนะครับผม นี่ออกเป็นครั้งแรกในราวปี 2500 2502 ผมว่าน่าจะจำปีไม่ผิดนะประมาณปี 2502 นะครับเหรียญอุปชาเอียนะครับผมด้านหน้าก็จะเป็นรูปหลวงพ่อเอียนะครับครึ่งองค์นะครับมีคำว่าอุปชาเอียกิติโกนะครับหลวงพ่ออุปชากิติโกส่วนด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะมีนะครับผม ยันตัวอะล้อมอยู่ใน วงกลม3วงแล้วมีอุณาโลมขึ้นและในอักขระยันตัวอะเนี่ยบางเหรียญก็จะพบว่าหลวงพ่อเอียเนี่ยท่านจานวงรอบเอาไว้ด้วยนะครับคือลงอาคมเพิ่มทุกเหรียญเหรียญในมือผมเนี่ยเหรียญเนี่ยเป็นเหรียญเนื้อฝาบาทปกติจะมีเนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับเนื้อ ทองแดงรมดำนะครับสำหรับเนื้อฝาบาทเนี่ยถือว่าเป็นการพบเป็นครั้งแรกไม่เคยเห็นไม่ใช่ว่าจะไม่มีฉะนั้นก็ขอให้ทุกคนเนี่ย เชื่อในเรื่องของการสะสมพระเครื่องด้วยนะครับในถ้ามีและเป็นพระเครื่องแท้สามารถพิสูจน์ได้เนี่ยเราก็สะสมตามวิถีเพราะเนื่องจากว่าอ้าวทำไมผมพูดอย่างนั้น พระเครื่องแท้ดูยังไงล่ะตรงนี้เป็นปัญหาใช่ไหมพระเครื่องแท้เนี่ยนะครับกระบวนการวิธีการผลิตการดูการตัดด้านข้างดูรูเจาะของห่วงดูความเก่าของโลหะวัสดุ material เราไล่มาเป็นลำดับมันก็จะสรุปหลักการ 1 2 3 4 5 6 7 ได้นะครับสำหรับอันนี้มีเพิ่มมาหน่อยสมมติ 7 หลักการแท้หมดละมาจบถึงทองแดงรมดำและกระไหลทองแต่อันนี้เป็นฝาบาทถือเป็นหลักการที่ 9 เราก็เพียงเพิ่มเข้าไปนะฮะฉะนั้นเนี่ยสำหรับเหรียญหลวงพ่อเอียเนี่ยก็เริ่มตั้งแต่รุ่นอุปชาเอียนะครับประมาณปี 2502 คุณแม่ของผมเข้าไปทันรุ่นนี้ เป็นเหรียญ รุ่นปี รุ่น2นะครับของวัดนะครับของวัดแต่จริงๆเหรียญนี้ดำริสร้างวัดเป็นดำริจัดสร้างโดยนะครับผมคณะของเสี่ยเล็กปีเตอร์สันนะครับผมแล้วก็จะต้องกล่าวถึงคนสำคัญทั้งหมดมีเสี่ยกังนะครับเป็นคณะเลยนะฮะคณะลูกศิษย์เสี่ยกังแล้วก็คนที่ดำเนินการสร้างในคนนี้สำคัญซึ่งถ่ายทอดข้อมูลเอาไว้ให้ผมตามรอยและเก็บข้อมูลนะครับนั่นก็คือนะครับ เจ้าของเหรียญรุ่น2ที่เป็นเนื้อฝาบาทนะครับผมเป็นคนสำคัญเลยอะนึกชื่อไม่ออกเดี๋ยวว่ากันต่อ <laughs> นะเพราะเนื่องจากเป็นเรื่องเก่าโบราณ02นะนั่นแหละครับเป็นผู้ปั๊มเหรียญนี้ดำเนินการปั๊มนะครับกับคุณแม่เนี่ยเขาคุยกันบ่อยนะฮะ บางทีก็จะโผล่หน้าไปถามคุณแม่ในครัวว่าขาดอะไรไหมนะครับผม ก็จะไปซื้อจากตลาดเอาเข้ามาในครัวเพราะแม่ผมตอนที่ไปเป็นคนป่วยที่วัดเนี่ย ก็นะครับเป็นแม่ครัวด้วยช่วยกันนะครับผมฉะนั้นเนี่ยเรื่องราวของเหรียญรุ่น2เป็นเหรียญที่สร้างประสบการณ์ให้กับวัดคือพูดง่ายๆว่าประสบการณ์ลือลั่นเลยคนที่มีเหรียญรุ่นนี้ประสบการณ์ชนิดที่แบบว่า ทุกเรื่องอะแคล้วคลาดปลอดภัยยิงไม่ออกรถความไม่เป็นอะไรคือเป็นเหรียญเปิดวัดเลยพูดง่ายๆนะครับเหรียญรุ่น2เขาเรียกว่าเหรียญบล็อกแตกก็จะมีลักษณะที่ มีนะครับผมเส้นแตกผ่าปากหลวงพ่อหรือบางคนก็จะเรียกเหรียญเสือคาบดาบนะครับในอดีตนะครับผมฉะนั้นเนี่ยสำหรับเหรียญรุ่น2เนี่ยด้านหลังก็ยันนะครับเหมือนกันครับยันตัวอะนะครับล้อมด้วยวงกลมแต่ด้านล่างเพิ่มอักขระคำว่าอรหังขึ้นมาเหรียญรุ่นนี้ผมมีความชื่นชอบเป็นส่วนตัวมากเป็นพิเศษแล้วเหรียญเนี่ยที่จะเห็นว่าผมก็พกอยู่ที่คอสวยงามนะฮะเป็นเหรียญเนื้อเงินจัดสร้างมีเหรียญเนื้อเงินครับ เหรียญทองแดงนะทองแดงทองผสมนะครับผมแล้วก็เหรียญเนื้อฝาบาทจริงๆนะครับแล้วก็มีเนื้อพิเศษอีกเล็กน้อยเนื้อพิเศษเป็นยังไงเนื้อพิเศษก็จะเป็นวันนะเนื้อออกเป็นโลหะผสมที่เป็นนวโลหะคือกรณีจะพูดถึงเรื่องเหรียญนวโลหะเนี่ยเราจะพูดว่าเหรียญนั้นมีส่วนผสมของ ทองคำถ้ามี 1% 2% เหรียญนั้นถือว่าครบธาตุแล้วก็คือเป็นนวโลหะได้แต่ถ้าเกิดมีไม่ถึงมี5ธาตุ7ธาตุคือเราเอาไปใช้วิทยาศาสตร์พระเครื่องในการที่จะยิงตรวจเนื้อหาของโลหะแล้วไม่ปรากฏว่ามีทองคำแต่มีเงินมีสัดส่วนอย่างอื่นแทนก็จะเป็นเหรียญที่เขาเรียกว่าสัตตโลหะนะครับเหรียญหลวงพ่อเอียมีปรากฏหลายรุ่นครับแต่ที่สร้างชื่อให้วัดเนี่ยที่คุ้นหูกันเลยนะฮะก็คือรุ่นอุปชาเอียรุ่นแรกรุ่น2ในมือผมเหรียญบล็อกแตกหรือเหรียญเสือขับดาบในภาษาโบราณที่เขาเรียกกันนะครับผม ประสบการณ์ก็เล่า3วันไม่จบแต่คนที่เป็นศิษย์ต้องมีนะครับตรงนี้เนี่ยสำคัญนะครับผมสำหรับเหรียญรุ่น2นะครับ เหรียญรุ่นต่อๆมานะครับมีหลายรุ่นครับมีขวัญถุงมีเหรียญ เขาเรียกว่าอะไรนะเหรียญฉลองศาลาแต่เหรียญในมือผมเนี่ยเป็นเหรียญที่โด่งดังไกลถึงต่างประเทศสร้างชื่อเสียงให้วัดบ้านด่านเป็นอย่างยิ่งคือเหรียญมังกรคู่นะครับเหรียญมังกรคู่เนี่ยประสบการณ์แรกสุดเลยที่เข้าหูผมตั้งแต่สมัยเล็กๆเนี่ยฟ้าผ่าคนไม่เป็นอะไร นะครับคนที่ห้อยอยู่สร้อยสแตนเลสละลายเลยนะฮะ โดนฟ้าผ่าไม่เป็นอะไรนะชีวิตก็อยู่ดีมีสุขจนปัจจุบันนี้ก็ยังมีชีวิตอยู่ นะครับประสบการณ์ฟ้าผ่าสำหรับพระเครื่องชุดไหนถ้ามีนะ ผมถือว่าสุดนะในใจผมถือว่าโอ้โหกันอำนาจภัยที่ภัยจากฟ้าเนี่ยถึงเป็นภัยที่รุนแรงนะครับใครที่เนี่ยโดนฟ้าผ่าเนี่ยไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตภาษาบ้านเรานะหรือว่ารอดยากเหรียญมังกรเนี่ยนะครับลักษณะด้านหน้าก็เป็นรูปหลวงพ่ออยู่มีมังกรด้านข้างสองตนนะครับผมแล้วก็ด้านหลังมีนะครับผมยัน5นะครับแล้วก็จะมีจานกลางยันนิดนึงนะครับก็เป็นเหรียญที่เขาเรียกว่าเป็นเสน่ห์ของวัดนี้แล้วก็สร้างชื่อเสียงให้กับวัดหลวงพ่อเอียบ้านด่าน มากนะครับเหรียญ ก็มีถึง20กว่ารุ่นนะครับเป็นที่ต้องการสะสมทุกรุ่นที่ปลุกเสก อย่างหนึ่งสำหรับคุณค่านะครับ ผมบอกก่อนคุณค่าเนี่ยจะมีก็ต่อเมื่อมีคนศรัทธานะครับ แล้วก็นับถือนะครับเรื่องราคาเป็นเรื่องที่หลัง นะครับผมเป็นเรื่องที่สมัยก่อนในพระเครื่องเขามอบให้กันด้วย เขาเรียกว่าเป็นของที่ระลึกเป็นของที่ให้ไปคุ้มครองตัวด้วยซ้ำหลวงพ่อปลุกเสกเนี่ยเวลาวางปลุกเสกอยู่ด้วยกันนะครับความนิยมไม่นิยมสมมุติว่าเหรียญเนี่ยเกิดมีบล็อกนิยมขึ้น2บล็อก3บล็อกมันไม่เกี่ยวครับสมมุติเหรียญมังกรมีบล็อกสายฝนนะมีบล็อกทองคำบล็อกซูเปอร์แต่ผมเชื่ออย่างหนึ่งคาถามันไม่เลือกเข้าถ้าวางอยู่ด้วยกันในตอนปลุกเสกก็ขอให้ทุกคนพึงตระหนักนะครับและส่วนเหรียญสวยอย่างเช่นอย่างเงี้ยเหรียญสวยกับไม่สวยเนี่ยอย่างเงี้ย นะครับผมมองในคุณค่านะฮะในเรื่องคุณค่าของเหรียญนะครับ ไม่ต่างกันหรอกครับท่านจะห้อยเหรียญไหนหลวงพ่อก็คุ้มครองครับไม่ว่าเหรียญนี้เหรียญทางนี้จะจ่ายราคาถูกมากแต่ฝั่งนี้จะจ่ายราคาแพงมากแต่ฝั่งนี้จะจ่ายราคาแพงมากก็ไม่ได้มีผลอะไรนะครับผมเชื่อความศักดิ์สิทธิ์นะครับเท่ากันทั้งสองเหรียญฉะนั้นในคุณค่าของการสะสมก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยนะครับ พึงตระหนักว่าวัตถุมงคลหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์เท่ากันแม้จะมีสภาพไหน นะครับก็คุ้มครองตัวเราได้เสมอนะครับผมนี่ในส่วนของเรื่องคุณค่านะครับ ศรัทธาที่เรามีต่อหลวงพ่อก็คือ เราต้องสะสมอย่าง เขาเรียกว่าเห็นคุณค่านะครับไม่เน้นเรื่องการซื้อขายแต่ให้ทุกคนได้ใช้นะครับวัตถุมงคลของหลวงพ่อเอีย ถึงจะเข้าถึง นะครับคุณพระที่คุณหลวงพ่อประจุไว้บางคน อยากจะได้งานบางคน เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายบางคนไปตุกต้องคมอาวุธต่างๆแล้วปลอดภัยรอดมาได้นะครับผมนี่เป็นประสบการณ์ประจำวัดบ้านด่านเล่า3วันไม่จบเอาเฉพาะในส่วนของคุณแม่ผมก่อนแล้วกันในสมัยที่คุณแม่ผมอยู่ที่วัดเนี่ย เคยได้เห็นหลวงพ่อปลุกเสกรัดประคตเป็นงูนะฮะสาเหตุวันนั้นเนี่ยเห็นพร้อมกับเจ้าวาดรูปปัจจุบันด้วยก็คือ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสมนะพระอุปัชฌาย์สมจิตเนี่ยปัจจุบันเป็นเจ้าวาดวัดบ้านด่านนะท่านเป็นคนรุ่นราวคราวเดียวกับคุณแม่คุณแม่ไปอยู่ในวัดตอนนั้นแม่ผมอยู่วัดตั้งแต่อายุ10กว่าน่าจะราว15นะครับวันนั้นเนี่ยเนนกับเด็กเล่นกันเสียงดังจับกลุ่มกันแล้วทีนี้หลวงพ่อก็รับแขกแล้วก็ทีนี้เสียงก็ดังไปถึงหลวงพ่อหลวงพ่อก็มองเห็นไกลๆท่านก็เนี่ยดึงรัดประคต แล้วก็โยนลงไปกลายเป็นงูฝั่งท่านเจ้าวาดนั่งอยู่นั้นเห็นเป็นงูเลื้อยไปฝั่งแม่มองเห็นไกลๆก็เห็นงูเลื้อยออกมาจากหลวงพ่อก็เลยตกใจว่าเอ๊ะมีงูมาจากไหนแต่พองูนั้นเลื้อยผ่าเข้าไปกลางวงแล้วนะครับผม ก็แตกวงเนนกับเด็กที่คุยกันอยู่แตกคือเลย ก็ปรากฏว่า พอแตกไปแล้วเนี่ยวิ่งไปคนละทิศละทางนะพอเห็นงูเนี่ยสักพักเดียวงูก็กลับกลายเป็นรัดประคตเหมือนเดิมนะครับหลวงพ่อเจ้าอาวาสรูปปัจจุบันนะท่านก็เลยไปเก็บรัดประคตนั้นกลับไปถวายหลวงพ่อหลวงพ่อก็หัวเราะชอบใจ นะครับในส่วนตัวผมเรื่องประวัติของหลวงพ่อเอียในเรื่องอภินิหารคือสามารถเสกและประคตเป็นงูได้แต่ส่วนตัวแม่ผมเนี่ยด้วยความที่ว่าไปอยู่ที่วัดเนี่ย ด้วยความที่ยังเด็กคุณแม่ไปอยู่ที่วัดเนื่องจากโดนคุณไสยประเภทน้ำมันนะครับผมน้ำมันพลายอะไรอย่างเงี้ยนะครับจึงต้องอยู่และรักษานานเพราะน้ำมันเนี่ยถ้าเราเข้าใจเรื่องน้ำมันนะพอมันแตะโดนตัวเรานี่นะมันจะซึมครับ มันจะซึมเข้าไปตามรูขุมขนแล้วมันก็สามารถที่จะไป ลงไปในเนื้อในหนังเราแล้วโบราณเขาบอกน้ำมันเนี่ยนะมันเข้าไปถึงกระดูกเลยนะมันจะไปยืนอยู่บนกระดูกถอดถอนได้ยากมากคุณไสยประเภทน้ำมันต้องใช้เวลาในการรักษานะครับทีเนี้ยคุณแม่ผมเนี่ยก็เข้าไปรักษากับหลวงพ่ออยู่หลายปีนะครับ น้ำมันพรายเนี่ยหลายกาดนะครับหลวงพ่อต้องรักษาอยู่หลายปีโดยทั้งมีการทั้งอาบน้ำมนต์ทั้งให้กินว่านยานะครับผมก็รักษานะครับเพื่อให้นะครับอาถรรพ์ของน้ำมันนั้นหมดไป ส่วน ในเวลาที่คุณแม่อยู่ที่วัดเนี่ยคุณแม่ก็จะช่วยงานหลวงพ่อเอีย ช่วยงานก็คือว่า ทำครัวงานวัดเล็กๆน้อยๆคุณแม่ก็เป็นเด็กนะครับเรียกใช้ง่ายอ้อนึกออกละเหรียญรุ่น2เนี่ยดำเนินการปั๊มโดยเฮียทรงพลนะครับจะขาดจากนี่ไม่ได้แล้วเหรียญของเฮียทรงพลเนี่ยหนึ่งเหรียญตกมาที่ผมคือเหรียญที่แกใช้ประจำตัวเลยนะปัจจุบันนี้ตกมาอยู่ที่ผมผมก็เก็บรักษาไว้ผมจะมีเหรียญรุ่น2เนี่ยเยอะ หลายสภาพจนถึงเนื้อเงินนะครับสำหรับเหรียญรุ่น2เนื้อเงินเนี่ยจำนวนสร้างไม่เยอะครับเนื้อเงินเนี่ย100เหรียญ คุณแม่เล่าให้ฟังว่าในปี02ถึง04เนี่ย04เนี่ยสร้างเหรียญรุ่น2เนี่ย คุณแม่เล่าว่ามีการเนี่ยโหวตชื่อกันเลยนะว่าใครได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้จนไล่จนครบเนี่ยแล้วจึงทำการผลิตเหรียญรุ่น2เนื้อเงินจึงมีน้อยเหรียญที่อยู่ที่คอผมเนี่ยเป็นเหรียญที่คุณแม่รับนะครับจากหลวงพ่อเลยฮะจากหลวงพ่อเอียแล้วก็ พูดง่ายๆว่ารักษาต่อกันมาจนถึงผมเนี่ยนะครับผมโตจนอายุครึ่งร้อยแล้วเนี่ยคุณแม่ก็เอาเครับคุ้มครองได้แล้วเอาไปนะครับถ้ายังเป็นวัยรุ่นอยู่เนี่ยเดี๋ยวเอาไปพกแล้วทำหายจะเป็นของที่เขาเรียกว่าอะไรนะน่าเสียดายนะครับผมก็คือในเหรียญรุ่น2นะครับเป็นเนื้อเงินครับที่ว่ามี100เหรียญเนี่ยก็คือถามว่า เรื่องราคาไม่ต้องพูดถึงฮะ ถามว่า มีเงินเป็นล้าน ก็หาเช่าได้ยาก นะครับเพราะไม่ใช่อะไรไม่มีใครที่จะแลกเปลี่ยนง่ายๆถ้ายิ่งอย่างบ้านผมเนี่ยรับมากับมือนะยิ่งเป็นเรื่องที่ได้ยากเพราะ60 ปีมาละที่เราครอบครองเราก็ไม่ได้คิดเรื่องการแลกเปลี่ยนเหรียญที่สร้างในราวปี 04 2504เฮียทรงพลดำเนินการสร้างและเฮียทรงพลนะครับเสี่ยกังนะครับแล้วคณะศิษย์เฮียฮอเท็กซัสเนี่ยก็ยังสร้างเหรียญหลายๆรุ่นมาจนถึงเหรียญรุ่นสุดท้ายเล็กๆเหรียญขวัญถุงคือเหรียญที่แจกฉะนั้นทุกเหรียญมีคุณค่าและมีพุทธคุณดีแต่ส่วนตัวผมเนี่ยที่นับถือหลวงพ่อเอียเนี่ย โดยส่วนตัวเลยก็คือเคยได้ไปกราบ แล้วตอนสมัยที่เราฉีดวัคซีนตอนนั้นมีวัคซีนอยู่แล้วตอนช่วงเล็กๆก็น่าจะมีวัคซีนช่วงประมาณประถมอะผมจำได้ว่าน่าจะไม่เกินผมไม่น่าจะเกินป.4 อะนะมีการฉีดวัคซีนละป.3 ป.4 ฉีดวัคซีนน้องๆก็เข้าโรงเรียนกันผมห่างกันคนละ2ปี ถ้าผมป.4 เจ้าน้องคนกลางก็ต้องห่างไป2ปีก็ฉีดวัคซีนด้วย วันนั้นไปฉีดวัคซีนปรากฏว่า เข็มที่1ครับคุณหมอแทงเข้าที่แขนเนี่ย เข็มงอเจ็บมากผมก็นึกว่าเสร็จแล้วกำลังจะเดินไปหมอดึงว่ายังไม่เสร็จผมบอกทำไมไม่เสร็จครับก็เขาก็ไม่ได้บอกเราก็ไม่ได้ดูเพราะเราฉีดวัคซีนใครจะหันไปดูนะหันหน้าไปทางอื่นกันทั้งนั้นแหละในสมัยเด็กอ่ะก็คือวัคซีนเนี่ยมันก็เข็มมานะ ก็ปรากฏว่าครั้งที่2ก็เจ็บจี๊ดอีกเหมือนเดิมก็นึกว่าจะได้แล้วก็เลยหันไปดูเห็นเข็มงอเอ้าเกิดอะไรขึ้นเราก็งงคุณหมอก็ส่ายหน้า เปลี่ยนเข็ม เข็มที่3จิ้มเข้าไปอีกงออีก ผมก็งงเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นทำไมเข็มงอนะครับในเวลานั้นผมห้อยเหรียญนี้นะครับผมเนี่ยเหรียญกิจเขาเรียกว่าเหรียญฉลองศาลาเล็กคือเด็กก็ห้อยเหรียญเล็กๆกันเนาะ แต่เหรียญนี้ฉลองศาลาเล็ก นะครับผมเหรียญนี้นะหลังยันเหมือนเดิมนะครับผมก็ยันเอกลักษณ์ประจำตัวหลวงพ่อนะครับยันอะนะครับยันอะนะครับมีคำว่าอรหังข้างล่างก็ปรากฏว่าพอเข็มที่4คุณหมอได้เปลี่ยนเข็มให้ใหญ่ขึ้นจนผมบอกว่าคุณหมอครับ ผมขออนุญาตแป๊บหนึ่ง นะครับนึกในใจอยู่ดีๆนึกขึ้นมาเองก็ถอดผ้าในคอเพราะเข็มที่4นี่มันใหญ่มากนะอ๋อไม่ใช่สิงอไปแล้ว4เข็มเข็มที่5นี่ใหญ่มากนะคืองออันแรกเนี่ยไม่ทันดูอันที่2ก็ไม่ทันดูมาเห็นอันที่3ที่4ที่งอคาตาเนี่ยเข็มมันงอจริงๆฉีดไม่เข้ามันไม่ผ่านผิวหนังเข้าไปกดแล้วมันงอเหมือนหมอกดอ่ะแต่แทนที่หมอจะเหมือนกับว่าเอ๊ะทำไมหมอกด มันไม่ชำแรกผิวหนังเข้าไป เข็มที่5นี่เข็มใหญ่มากเลยเท่าที่ผมเห็นเข็มฉีดยาแบบนั้นใช้กับสัตว์ครับไม่ได้ใช้กับคน นะประเภทหนังหนาๆเข็มฉีดยาวัวเงี้ยนะควายเงี้ยเข็มแบบนั้นน่ะเข้านะก็ปรากฏว่าถ้าผมต้องโดนเข็มผมคิดความเจ็บขนาดเข็มเล็กเจ็บอย่างนี้แล้วเข็มใหญ่จะเจ็บขนาดไหนผมก็เลยขออนุญาตหมอถอดพระ พอถอดเหรียญออกเท่านั้นแหละครับก็เข็มปกตินี่แหละครับผมก็บอกคุณหมอเข็มปกติก็ได้มันใหญ่เกินไปก็ฉีดในตำแหน่งเดิมเข้า นะครับวัคซีนก็สามารถเดินวัคซีนได้ก็จบเท่านั้นแหละครับวันนั้นก็เป็นเรื่องเล่าลือกันทั้งโรงเรียนเลยว่าหนังเหนียวฉีดยาไม่เข้าแล้วก็ต้องเอาเหรียญมาแจก เพื่อนๆแล้วคุณครูหมดไป20กว่าเหรียญถ้าจำไม่ผิดนะก็มีการขอเหรียญกันน่าจะในราวๆปี 2500 ไม่เกิน 20นะถ้าผมจำไม่ผิดนะ20ถึง22ไม่เกินนะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนานกันนั้นอ้อ ไม่ใช่เลยมาหน่อยหลวงพ่อมรณภาพ2522เลยมาหน่อยก่อน2530นะครับเพราะจำได้ว่าไปงานศพหลวงพ่อแล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือผมทันได้ไปงานที่หลวงพ่อมรณภาพด้วยนะครับตอนเล็กก็เคยไปถ่ายภาพไว้ที่วัดก็ปรากฏว่า พอกลับมาบ้านคุณแม่ถามไปทำอะไรมาแขนเขียวมันจะเป็นอย่างนี้พอฉีดไม่เข้าเนี่ยนะมันจะเป็นจ้ำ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 พอรอยกด ของเข็มมันก็จะทำให้นะครับผม เนื้อของเราช้ำเป็นวงเขียวๆเขียวๆเขียวๆแม่ถามไปทำอะไรมา เราก็บอกแม่ไปฉีดวัคซีนแม่ก็ตอบเรากลับมาว่าทำไมอ่ะฉีดวัคซีนทำไมมันถึงเป็นวงๆอย่างนี้นะครับเราก็ไม่ได้อธิบายเรื่องฉีดไม่เข้าแต่เราพูดในใจแล้วถ้าพูดเยอะไปขนาดถามแค่เป็นวงๆแม่ก็บอกว่ามันไปฉีดยังไงถ้าบอกว่าเข็มมันงอเนี่ยคงจะเป็นเรื่องใหญ่โตแต่ก็ขอเหรียญแม่ไปแจกเขานะครับไปแจกพี่และครูบาอาจารย์และสำหรับเรื่องของหลวงพ่อเอียในเรื่องของอภินิหารหรือว่าในสิ่งความศักดิ์สิทธิ์ของท่านเนี่ยยังมีอีกหลายเรื่องแต่เอาที่เรื่องที่ชัดเจนที่ประสบมาด้วยตัวเองเนี่ยมันเล่าแล้วไม่ต้องนึกนานนะ แล้วก็ในเรื่องของคุณแม่ที่เจอกับหลวงพ่อเนี่ยก็คือหลวงพ่อเสกกระบอกไม้ไผ่เป็นม้านี่เชื่อไหมมันเป็นเรื่องจริงนะคือคุณแม่อยู่วัดนานไงเหงาบางทีเข้าไปอยู่ใต้ต้นไม้อะไรเงี้ยเหงาบางทีก็น้ำตาซึมหลวงพ่อก็เดินมาหยอก นะครับแล้วก็ เอากระบอกไม้ไผ่มาด้วย แล้วก็ หลวงพ่อจะเรียกแม่ผมว่าม่วยบอกม่วยดูอะไรนี่ พอกระบอกไม้ไผ่ที่หลวงพ่อปล่อยมือนะหล่นกระทบพื้นดังกรอกแม่บอกมันกลายเป็นม้าตัวเล็กๆคือม้าแกลบในสมัยโบราณเป็นม้าตัวไม่ใหญ่มันก็โตประมาณไม่เกินลาแต่แม่บอกว่ามันไม่ได้ใหญ่เท่าลานะลาก็ยังใหญ่ไปเป็นม้าตัวเล็กๆแล้วก็วิ่งไปวิ่งมารอบวัดนะครับเด็กก็มาดูกันมาวิ่ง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 แล้วทีนี้มันก็หายไปทางไหนไม่รู้แม่ก็บอกเขาไม่ทันได้เห็นว่ามันกลับมาเป็นกระบอกไหมพอเห็นเด็กๆสนุกกันหลวงพ่อก็ หันหลังถอยไปนะครับผมและสำหรับวัดบ้านด่านนะครับในเรื่องอภินิหารเนี่ยคนกรุงเทพก็เจอนะไม่ใช่เฉพาะครอบครัวผมเจอ คนเยาวราชเลยนะ เขาบอกว่าเขาใส่บาตรกับหลวงพ่อเอียเนี่ยมานานมากแล้วเป็น10 ปีแล้ววันที่หลวงพ่อเอียโด่งดังเขาบอกโอ้องค์นี้ว่าใส่บาตรทุกวันเลยอยู่มาอยู่หน้าบ้านแต่ความเป็นจริงคืออะไรรู้ไหมครับหลวงพ่อเอียอยู่จังหวัดปราจีนบุรีการใช้เวลาเดินทางแม้กระทั่งทางรถไฟหรือทางรถก็ต้องหลายชั่วโมงกว่าจะถึงกรุงเทพนะครับแล้วหลวงพ่อจะมาบิณฑบาตตอนเช้าแล้วกลับไปวัดบ้านด่านได้อย่างไรแต่ฝั่งวัดบ้านด่านเนี่ยก็เกิดเหตุการณ์ที่แปลกประหลาดในปีหลังๆก็คือปีที่หลวงพ่อรู้สึกว่าเหมือนจะเริ่มมาบิณฑบาตที่อื่นที่ไม่ได้บิณฑบาตแถวนั้นแล้วก็มีอาหารแปลกๆน่ากินน่ากินไปให้พระเณรได้ฉันเพราะตอนหลังเนี่ยคนมาอยู่กับหลวงพ่อเยอะคนป่วยเยอะพระเณรก็เยอะนะครับแต่อาหารแปลกๆเหล่านั้นเป็นอาหารดีๆทั้งนั้นอาหารจากกรุงเทพปกติแถววัดบ้านด่านเขาใส่บาตรด้วยอะไรกันล่ะข้าวเหนียวครับปลาร้าผักนึ่งนี่ยืนพื้นเลยนะครับแล้วถ้าวันไหนมีอาหารแปลกประหลาดมาเนี่ยจะต้องมีงานอะไรพิเศษเท่านั้นแต่ปรากฏว่าในทุกๆวันนะครับหลวงพ่อมีอาหารที่ดีๆเหมือนผลไม้ดีๆแปลกๆเอาไปถวายพระและก็เณรนะให้ร่วมฉันด้วยกัน เนี่ยคือหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะครับแล้วคนที่ไปรับหลวงพ่อเนี่ยนะนัดกันไปงานหลวงพ่อไปเถอะให้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวหลวงพ่อจะตามไปปรากฏเป็นไงรู้ไหมคนมารับกลับไปถึงงานแล้วนะครับพอไปถึงงานปั๊บหลวงพ่อนั่งอยู่ก่อนแล้วก็ถามหลวงพ่อมายังไงหลวงพ่อก็บอกว่าหลวงพ่อเดินนับหมอนไม้หมอนรถไฟมาอ่ะท่านก็ตอบเลี่ยงมาอย่างนี้ซึ่งจริงๆเนี่ยในสายหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่ามันคือการล่องหนย่นระยะทาง นะครับ ในส่วนตัวผมในประสบการณ์หลวงพ่อเอียไม่ได้จบเท่านั้นนะ มีมาถึงจนตอนที่ผมเรียนมหาวิทยาลัยเลย อาจารย์ที่สอน วิชาพุทธศาสนานะครับผมเรียนตอนนั้นน่าจะประมาณปี 3นะครับท่านเรียกไปพบชื่อท่านดร.ทรงพลจำนามสกุลท่านไม่ได้อยู่ที่มหาวิทยาลัยศรีปทุมเนี่ยผมก็เรียนที่นั่นสถาบันนั้นก็ปรากฏว่า นะครับดร.ทรงพลเนี่ยเรียกผมเข้าไปพบตอนแรกผมนึกว่าผมมีอะไรบกพร่องในเรื่องการเรียนหรือเปล่าปรากฏว่าไม่หลวงพ่อเรียกขึ้นไปพบได้ยินข่าวว่าผมเนี่ยเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อเอียวัดบ้านด่าน จึงสอบถามว่าอ้าวไปเป็นลูกศิษย์ยังไงอะไรยังไงทีนี้ผมก็เล่าให้ท่านฟังจบเรียบร้อยท่านก็บอกท่านก็เป็นลูกศิษย์เหมือนกันอ้าวปรากฏว่าลูกศิษย์เจอกับลูกศิษย์ ผมก็เลยนะครับผมได้นั่งสนทนากับดร.ทรงพลท่านก็เล่ามาว่าสมัยก่อนเนี่ยที่ท่านมาเป็นด็อกเตอร์สอนพระพุทธศาสนาของพวกเราเนี่ยวันนี้ เมื่อก่อนท่านบวชเป็นพระเป็นมหาปริญญาเลยนะ แล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากหลวงพ่อเอียแต่เริ่มแรกเนี่ยมันไม่ได้เป็นเรื่องที่สวยงามอย่างที่เราเข้าใจกันท่านบอกเริ่มแรกเนี่ยท่านปรามาสหลวงพ่อเอียท่านเป็นพระที่อยู่กรุงเทพนี่แหละ ท่านก็มีญาติธรรมเยอะเพราะท่านก็เป็นพระนักเทศน์แสดงธรรมนะครับเป็นมหาปริญญามีญาติโยมติดตามเยอะวันหนึ่ง ก็มีคนชวนว่าไปหาหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านกันนะครับท่านก็พูดสวนขึ้นมาว่าจะไปทำไมไปหาพระที่เสกน้ำหมากขากน้ำมนต์จะไปหาทำไมฉันเนี่ยสอนธรรมะก็ดีอยู่แล้วแต่ก็ขัดญาติโยมไม่ได้ก็ต้องขึ้นรถไปนะครับขึ้นรถไปกับญาติโยมพอไปถึงวัดบ้านด่านทุกคนก็เดินขึ้นศาลาหลวงพ่อก็นั่งอยู่ หลวงพ่อเอียชี้มาที่พระมหาทรงพลตอนนั้นชี้มาเลยว่าพระรูปนั้นไม่ต้องให้ขึ้นมานะครับจะมาหาทำไมพระเสกน้ำหมากขากน้ำมนต์ไม่ต้องมาไม่ต้องให้ขึ้นมาบนศาลา โอ้ดร.ทรงพลพูดอยู่ที่กรุงเทพ แต่ปรากฏว่านะครับผม เรื่องตรงนั้นน่ะไม่มีใครไปเล่าให้หลวงพ่อเอียได้ฟังเพราะทุกคนก็เพิ่งขึ้นศาลาหลวงพ่อเอียตะโกนสวนมาเลยเนี่ยเป็นเรื่องน่าแปลก นะครับพูดในสิ่งที่ท่านพูดคำเดียวกันเลยที่กรุงเทพฉะนั้นเนี่ยท่านก็เลยต้องขอขมาหลวงพ่อเอียแล้วก็นับถือหลวงพ่อเอียเพราะนั่นไม่ใช่เรื่องปกติละเป็นเรื่องการล่วงรู้วาระจิตนะครับล่วงรู้นะครับในเรื่องของ คำพูดของคนแม้อยู่ในระยะห่างไกลและตรงทุกคำพูดเลย และนั่นแหละหลวงพ่อเอียท่านก็ถึงได้สนับสนุนได้ส่งให้ด็อกเตอร์ทรงพลได้เรียนจนเป็นด็อกเตอร์ไปเรียนถึงอินเดียนะครับจนสำเร็จเป็นด็อกเตอร์กลับมาเนี่ยเราเนี่ยห้อยพระองค์หนึ่งของหลวงพ่อเนี่ยไปค้าขายได้เงินหมื่นเงินแสนเงินล้านมากกว่าที่จะเอาเหรียญเหรียญหนึ่งไปจำหน่ายหรือแลกเปลี่ยนซะอีก ในทัศนะความคิดของผมนะแต่ท่านอื่นจะคิดอย่างไรก็เป็นเรื่องที่ นานาจิตตังไม่ห้ามความคิดกันแต่ขอให้ทุกคนได้มองเห็นตรงนี้มีศรัทธาแต่วัตถุมงคลของหลวงพ่อนะครับเวลาวัดบ้านด่านมีงานกฐินงานบุญไปร่วมกันนะทำนุบำรุงวัดศาสนวัตถุที่หลวงพ่อได้สร้างเอาไว้เพื่อให้พวกเราพึ่งพาเป็นที่พึ่งทางใจนะครับร่วมจัดกิจกรรมกันทุกไหว้ครูเขาจะมีกันทุกปีนะกิจกรรมของวัดหลวงพ่อเอียน่ะในเย็นวันที่ 12 เมษายนเขาจะตั้งเครื่องละทุกคนก็เข้าร่วมพิธีนะครับแล้วเช้าวันที่ 13 เมษายนจึงเป็นอันเสร็จพิธีนะทุกปีเป็นอย่างนี้มาทุกปีครับเป็นเวลานานแล้ว